ไฟล์ zip ที่เราดาวน์โหลดมานะ ปรากฏว่าพอเราโหลดมาแล้วนะครับ มันไม่ได้อ่านเป็นไฟล์ zip นะครับ อ่านี่มันขึ้นเป็นไฟล์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้แก้แบบนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับมาคลิกขวานะครับที่ตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วเราเลือก Open with นะครับอ่าแล้วของใครนะครับมี WinRAR นะครับ ก็สามารถคลิกเลือกได้เลยนะครับ ของใครไม่มีนะครับ ก็ให้กด Choose นะครับ ให้เราคลิกนะครับ More App นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าของใครนะครับมีตัวเปิดไฟล์ zip นะครับ ก็ให้เลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เซเว่น zip นะครับ หรือว่า winrar นะครับ แต่ว่าถ้าของใครไม่ขึ้นนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ อ่าโอเค ก็ให้เรากดคลิกที่ Drive C นะครับ ก็คือตัวโปรแกรม winrar ในเครื่องเรานะครับ เป็น สามสิบสอง บิตนะครับ เราก็คลิกเข้าไปในตัวโปรแกรมนะครับ ไฟล์ เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับ ก็คือ สามสิบสอง บิตนะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์นะครับ อ่า winrar ตัวนี้นะครับ คลิกนะครับ แล้วก็เลือกนะครับ ก็คือให้เราเปิดด้วยโปรแกรมนี้นะครับ Open ปุ๊บ อ่า ทีนี้ไฟล์เราก็จะสามารถเปิดได้ ปกติเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะฮะ เราก็สามารถลากไฟล์นะครับในโปรแกรมนะครับออกมาได้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้มันเปลี่ยนไอคอนนะครับ ให้กลับมาเป็น WinRAR นะครับ ก็ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็เลือก Show More Open นะครับ ทีนี้ก็เลือก Property นะครับ แล้วก็เลือก Change ตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ให้เราเลือกเป็น WinRAR นะครับ อันนี้ กด เอ้ย เอ้ย เอาใหม่ อ่า เลือกเป็น WinRAR นะครับ แล้วก็กดโอเค อ่า ทีนี้ไอคอนนะครับ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นไฟล์ zip นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย สวัสดีครับ
Never at ease, I don't know a limit. Chasing a dream, I don't know what sleep is. I got a queen, she lit me the evening. She ripe like a peach and she snapped me the snippet. You well overdue for that link up in person. Text me to fall through, it's murder, she wrote it. Seal it with courage, you're doing a service. Pull up to the crib, I'm equipped with the brush strokes. Cut throat from the low low when no love goes. Women buddy buddy like it's been that. Wanna fuck me looking.